สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็กลับมาแล้วนะครับเนาะมาชมมาส่องพระ กันเช่นเคยนะครับ ในช่องเก่งพรพ่อโสธรนะครับ ก็พอดีนะครับ เว้นหายไปสักพักนะครับเนาะอย่างที่ เพื่อนๆพี่ทราบกันนะครับก็ เสร็จแล้วครับเนาะ ก็ไปร่วมงานศพป้านะครับ ก็เผาเมื่อวันอาทิตย์นะครับที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เมื่อวานนะครับได้ไปทำบุญนะครับถวายสังฆทานนะครับทำบุญกรวดน้ำ ไปให้ท่านแล้วนะครับผมก็สบายใจแล้วนะครับ ก็วันนี้ครับก็มาดูมาชมนะครับ สิงห์เนื้อตะกั่วนะครับผม สิงห์เนื้อตะกั่วเนื้อหามันๆกันเลยนะครับ ก็ เป็นของนะครับพิมพ์นี้นะครับ เป็นของหลวงพ่อกวยนะครับวัดโฆสิตารามนะครับ เล่นเป็นหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับปี21นะครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์คอสั้นนะครับ จะมีพิมพ์คอสั้นกับพิมพ์คอยาวนะครับผมองค์นี้เป็นพิมพ์คอสั้นนะครับ นี่ครับเนื้อหามันๆนะครับ แล้วก็ธรรมชาติตะกั่วเก่านะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆพี่ไขนะครับ ไขตะกั่วนะครับแล้วก็เนื้อหาตะกั่วเนี่ยครับตะกั่วเขาจะเป็น เนี่ยครับ จะเป็นมันๆนะครับแล้วก็จะเป็นออก นี่ครับเพื่อนๆพี่ดูในเนื้อนะครับเนี่ยไข่นะครับ จะเป็นออกเหมือนปานดำนะครับเนี่ยปานดำกับเนี่ยครับเนี่ยเขาจะผสมกันนะครับ ถ้าเป็นเนื้อหาของตะกั่วเก่านะครับนี่ครับ นี่ ก็สำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่เจอ ศิลปะอย่างนี้นะครับเนาะ ก็จะได้ทราบกันนะครับว่า เล่นเป็นของหลวงพ่ออะไรนะครับเป็นของหลวงพ่อกวยนะครับปี21นะครับ นี่ครับ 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 มันดีครับ เนาะ มันดีนะครับแล้วก็ธรรมชาติเนี่ยเพื่อนพี่ดูนี่ ความเก่าครับ นี่ครับชัดเจนครับ เนาะ ความเก่าชัดเจนนะครับ มา ก็มานะครับ ดูพี่ลงกล้องส่องด้วยกันเลยดีกว่านะครับ นี่ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับกล้องมันค่อยซูม นี่ครับเพื่อนๆพี่ นี่ครับ ธรรมชาตินะครับความเก่าของเนื้อนะครับตะกั่วนะครับ จะมีไข่นะครับ นี่ครับ แล้วก็ มียันนะครับมียัน ตรงคอท่านนะครับ นี่ครับตะกั่วเก่าเขาจะเป็นเหมือนนี่ครับเหมือนปานดำนะครับสนิมดำนะครับดำๆแล้วก็เป็น มีขาวๆนะครับเป็นของเนื้อตะกั่วนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับไข่นี่ครับ ไข่ตะกั่วนะครับ นี่ครับ คลาสสิกดีครับคลาสสิกดีนะครับ ใต้ฐานก็นี่ครับเนาะรอย แทงตะไบนะครับรอยแทงตะไบเก็บงาน เก่านะครับ นี่ครับตะไบหยาบนะครับ แล้วก็ ความคมในร่องตะไบก็ไม่มีแล้วนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อกวยของท่านน่ะ ของท่านนี่ ประสบการณ์ดีนะครับของท่านขลังนะครับแทบจะทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ การเล่นหาราคานะครับการเล่นหาราคานี่ ขึ้นตลอดนะครับ ขึ้นตลอดนะครับ ราคาท่านไม่ลงนะครับราคาท่านไม่ตกนะครับ ด้วยแรงประสบการณ์นะครับผม นี่ครับความเก่าในร่องนะครับในร่องเลขยันนะครับเห็นไหมครับพี่ นี่ครับ ครับสนิมนะครับสนิมปี21นะครับพระ40กว่าปีนะครับ44 45ปีนะครับ ต้องมีธรรมชาติความเก่านะครับผม ก็ เพื่อนๆคิดดูนะครับเพื่อนๆพี่คิดดูนะครับขนาดพระนะครับยุคหลังนะครับ ยุคหลังนะครับของหลวงพ่อกวยนะครับที่สร้างกันปี5กว่า6กว่านะครับจากวัดนะครับ ยังมี การเล่นหาที่ ไม่ธรรมดานะครับเนาะยุคหลังนะครับ นี่ครับ ใต้ท้องท่านนะครับ เป็นสนิมความเก่านะครับ นี่ครับ ก็สำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะที่ไม่ทราบที่มาแบบเพิ่งศึกษาเครื่องรางนะครับเนาะ ก็สินนี้พิมพ์นี้นะครับเนาะก็เล่นเป็นหลวงพ่อกวยนะครับปี21นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ทราบแล้วก็มาดูเนื้อมาส่องเนื้อกันนะครับ นี่ครับ ส่องเนื้อความเก่านะครับผม ก็ ผม ทำคลิปนะครับ ก็พยายามนะครับจะคิดว่า ไหนๆเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่เสียเวลาเข้ามารับชมแล้วนะครับก็ได้ความรู้อะไรกลับไปนะครับ ก็ เอาเป็นว่ามาบอกกล่าวกันแล้วกันนะครับว่านะครับเครื่องรางชนิดนี้นะครับพิมพ์นี้นะครับเล่นเป็นของหลวงพ่ออะไรนะครับ ผม ก็จะได้เผื่อเพื่อนๆพี่ๆนะครับไปเจอกลับบ้านไปเจอ พี่ป้านาอาปู่ย่าตายายนะครับท่านให้มานะครับ หรือไม่ก็ไปเจอตามบ้านนะครับผู้เฒ่าผู้แก่นะครับจะได้รู้ว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรนะครับ แล้วก็ จะได้รู้จักเก็บนะครับเผื่อแบบ มีอยู่ที่บ้านนะครับมีอยู่ที่บ้านแล้วก็แบบ อาจจะโดนนะครับ เพื่อนฝูงมาจะได้รู้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับ จะได้คุยกับเขาได้นะครับผม นี่ครับ นี่ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องเก่งพรพ่อโสธร ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ